อันนี้คือยำแบบใส่ปลาร้า
แซ่บมาก
น้ำไม่
ไม่ไว้ใจอ่ะ
เหมือนกันด้วย
เหมือนกันมาก
เฮ้ยอันนี้ก็อร่อยอ่ะชอบอันนี้
เลือกอันนี้
เปิดตาได้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ดีครับ โอ้
วันนี้เราจะให้ชิมอาหาร แต่ว่าเราจะให้เริ่มจากปิดตาชิม เพราะอาหารวันนี้มันมี2จานที่เหมือนกัน 1จานสั่งมา อีกจานเราทำกันเอง เดี๋ยวให้เลือกจานที่ชอบที่สุด วันนี้จะมีกัน3คนต่ายต้น แล้วก็อูใครคะแนนต่ำสุดจ่ายค่าอาหารที่สั่งไปเมื่อกี้ด้วย
เอางั้นหนูกลับบ้านก่อนแล้วบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
แล้ว ปิดตา
มองเห็นหรือเปล่า
ตา
ต้องถอดแว่นไหมพี่
ต้องถอดแว่นไหมพี่
เริ่มเลยนะ
เอาไหนก่อน
อ่ะเอาอันนี้ก่อน
หนึ่งก่อน
แล้วหนูจะตักเห็นไหมอ่ะ
กินหนึ่งก่อนก็ได้พี่
โอเค
ชอบที่หนึ่ง
มึงแพ้กูแน่
กลัวแบบตวัดช้อนหล่นอะ
อันนี้คือยำแบบใส่ปลาร้า
อืม
นี่กินเอาอิ่มเหมือนกันนะ
เดี๋ยวมันหิวเนี่ยข้าวเหนียวไหม
อันนี้เผ็ด ผมไม่ค่อยกินเผ็ดไง
แซ่บมาก รสชาติที่ชอบเลยอย่างเงี้ย
เออล้างปากล้างปาก
น้ำไม่มีอะไร
<laughs> ไม่ไว้ใจอ่ะ
<laughs> ช้อนอยู่ไหนเนี่ย หาช้อนไม่เจอ
หืม
ไม่เข้าปาก
อันนี้ปลาร้า แรงมากไอ้ที่พี่ทำหกไปเลยเนี่ย
อันนี้มันจะมีความแบบออกหวานหวานอ่ะ
หวาน
ทีนี้เลือกจานที่ชอบระหว่างจานที่1กับ2
เพราะวันนี้มากกว่า
นี่เลย
ผมชอบอันนี้เวลายำมันต้องปลาร้านัวๆหน่อย
รู้เลย
แล้วหนูชิมได้อีกปะ
ไม่ได้ คิดว่าจานไหนเป็นจานที่ตัวเองชอบ
คิดว่าอันนี้เพราะว่าสีปลาร้ามันออกมาก
อันเนี้ยซื้ออันเนี้ยทำเองเพราะร้านยำบางร้านมันชอบทำหวานๆปกติผมก็ชอบทำกินเองซื้อกินอาจจะน้อยซื้อกินอย่างอื่นมากกว่า
อ๋อโอเค หยิบจานที่ทำเองออกมา
จานนี้
จานนี้จานทำเองเป็นคำตอบที่ ถูกครับ
อันนี้เลย
ถูกครับ จานขวามือต้นคือจานที่ทำเองเป็นคำตอบที่ ถูก โอเค1คะแนน
รอด
อยากชิมอันไหนชิมก่อน
นี่
เอาทางขวาก่อนมั่ง
โอเค
สำหรับผมนะผมว่านี่มัน ขาดเปรี้ยว
รสชาติมันยังแบบไม่เขาเรียกว่าอะไรไง
อร่อย
ไม่เข้มข้น
แกกลับมาเข้มข้นอยู่ครึ่งนาที
เฮ้ยอันนี้ก็อร่อยอ่ะ
อันนี้หวาน ไม่เผ็ดเลย
อ้าวพยักหน้าคืออะไร
อันนี้มันจะดูแบบแฉะๆหน่อยอ่ะ
ชอบอันนี้มากกว่า
ชอบอันนี้
ผมชอบอันนี้ โห
ยากอ่ะ
เมื่อกี้คิดว่าจานที่ชอบคือจานไหน
ผมว่าอันนี้
คิดว่าจานนี้เป็นจานที่ทำเอง
ใช่
จานนี้คือจานที่ทำเองเป็นคำตอบที่ถูก
ต้องได้แล้ว18 ล้านอ่ะ
ผิดครับ
รอด
ทำเองใช่ไหม
ใช่
เป็นคำตอบที่ ถูกครับ มีซ้ายกับขวาเหมือนเดิมเลือกเอาว่าจะหยิบอันไหนกินก่อน
ขวา
ซ้ายละกัน
ชิมจานนี้ก่อนเลย
นี่ช้อน
เปรี้ยวอ่ะ
อืม
อร่อยดี
มันไม่ค่อยชัดเหมือนจานที่แล้วเลย
เปรี้ยวอันนี้เปรี้ยวอย่างเดียวเลย
ไอ้กลิ่นมะขามเปียกอะ
ชอบจานไหนมากกว่ากัน
จานนี้
ชอบจานแรก
ผมชอบอันนี้อ่ะ
นี่เปิดตาได้
จานนี้เป็นจานที่ชอบ
ชอบจานนี้
คิดว่าอันนี้
นี่เลือกว่าจานไหนเป็นจานที่ทำเอง
จานนี้
จานนี้แหละ
อันนี้น่าจะทำเองมากกว่า
ถูกครับถูกครับ ผิดครับ
จริงเหรอ
แบบยำธรรมดานะแบบไม่ใส่ปลาร้านะ
อ่ะ
ซ้ายขวามีเหมือนเดิมเลือกเอา
เอาขวาก่อน
เริ่มอันเดิม
เผ็ดเผ็ดเปรี้ยวเปรี้ยว
ก็อร่อยนะแต่ขอชิมอีกอันนึงก่อนได้ไหม
ไม่มีอะไร
เดี๋ยวลองอีกอันหนึ่งก่อน เดี๋ยวได้เปรียบเทียบ
พี่แกงไม่เห็นมีอะไรเลยอะ
นี่
แต่เทก็กลัวหกอะ เนี่ยมันไม่มี
ก็รู้ว่ามันมีอยู่มันมี
ถ้าคนชอบกินเผ็ดอ่ะผมว่าอันนี้แต่อันนี้มันจะแบบกินง่ายๆ
ชอบอันนี้
ผมเลือกอันนี้ดีกว่าเพราะว่าเป็นคนไม่ชอบกินเผ็ด
เอียงวะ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 อ่า
โหอันนี้ก็ยากนะชอบอันนี้
เปิดตาได้
มันเหมือนกันด้วย
เหมือนกันมาก
จานที่เลือกเหรอผมว่าอันนี้
จานที่ชอบนะน่าจะเป็นอันนี้
ชอบอันนี้แล้วแต่อันนี้ก็ชอบ
คิดว่าจานนี้เป็นจานที่ทำเองใช่ไหมเป็นคำตอบที่ถูกครับ
ใช่
อูตอบถูกหมดเลยว่ะยังไม่ผิดเลย ถูกครับ ถูกครับ จานต่อไปเป็นข้าวผัดปูอยู่ตรงหน้าสองจานแล้วเลือกได้มาเดิมซ้ายขวา
ไหนครับไม่เห็นมีเลย
ไม่ใช่ตรงหน้ามึงครับตรงโต๊ะครับ
อ๋อ
เฮ้ยหอม
อืมอันนี้อร่อย
ชอบเลยมีปูเยอะจังเลย
แบบหอมกลิ่นข้าวผัดแบบชัดมาก อันนี้ก็จะแบบกลมกล่อม
ไม่ยากเลยเนี่ยรอด
มันไม่ค่อยได้รสอ่ะอันเนี้ย
อันนี้
ทางขวามือคือจานที่ชอบ
ใช่
ชอบอันนี้
เลือกอันนี้
เปิดตาได้
จานที่ชอบน่าจะเป็นอันนี้
หุยไม่ต่างกันเลยอะแต่อันนี้ละกัน
อันนี้ปูชิ้นมาเริ่มเลย
ถูกครับถูกครับ
อ่า
ถูกครับ
เย้
ทั้งหมดที่อยู่ตรงหน้าเนี่ยคืออาหารที่ทำเองทั้งหมด
ใช่ค่ะ
รู้หรือเปล่าว่าใครทำ
ใครทำอ่ะ
พี่ทำเอง
ที่ทำไม่เป็นไม่ใช่เหรอ
ใช่
แล้วทำไงอ่ะ
ไม่น่าเชื่อเลยอ่ะพี่เก่งพี่เก่งไม่น่าเชื่อถืออ่ะอันนี้มันอร่อยกว่าอันที่เราทายว่าเป็นร้านอีกถูกปะ
เชื่อหรือเปล่าว่าทั้งหมดเนี่ยไม่ได้ปรุงรสเลยใส่แค่อย่างเดียวมันคือผงปรุงรส ผงปรุงรสพวกนี้ใช้แทนเครื่องปรุงทั้งหมดเหมือนก็ปรุงมาให้หมดแล้วทุกอย่างสะดวกไหม
สะดวก
ให้ผ่านไหมแต่ละคนอู้
ผ่านแต่อันนี้คือ the best
<laughs> ติดใจ
อาตาย
ติดใจครับ
ผ่านผ่าน
ชอบอันไหนสุด
ชอบสองอันเนี้ยเลือกไม่ได้
ผ่านชอบอันนี้
จะถามว่าอร่อยทุกอย่างไหมอร่อยทุกอย่างนะ
ถึงช่วงสรุปคะแนนอย่าลืมว่าเมื่อกี้เราแข่งเกมกันอูได้5คะแนนเต็ม แต่ได้4 คะแนน
ผัดไทย
อืม
ต้นได้4คะแนนฉะนั้นมันมีคนที่คะแนนน้อยอยู่2คนใครเป็นแกะดำใครต่างจ่ายค่าอาหารที่สั่งมาทั้งหมดด้วย
ครับแม่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นต้นกี่แต้ม
ใครใจ
สี่
ต่ายกี่แต้ม
สี่
อูกี่แต้มใครต่าง
ห้า
อ้าว
อ้าว ไออูนี่ น้องอูนี่
ไม่ต้อง
เล่นแล้ว
มื้อนี้อูจ่าย
เย้
ขอตั้งหน่อยครับ
ไม่มีครับ
ใครที่สนใจก็สามารถเข้าไปดูได้ในเพจ Bake and Ben นะคะ
หิว
ไม่ช่วยขายเลยเหรอ ยี่ห้อ
เบคแอนเบน